ปัญหานะคะของคนเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงเองที่เราพบเจอได้บ่อยมากๆเลย ก็คงเป็นเรื่องของกิ๊บที่ในขณะถอดสายเนี่ยบางท่านอาจทำกิ๊บแตกหักหรือหล่นหายนะคะ เพราะถ้าแตกหักหรือหล่นหายเนี่ยต้องซื้อมายกเส้นไม่มีกิ๊บเปล่าๆขายนะคะ วันนี้มูโก้จึงมาแนะนำเทคนิคดีๆ ในการถอดสายออกไม่ให้กิ๊บแตกหรือหักค่ะ มาดูกันเลย ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะคะ เพียงแค่ใช้ไขควงปากแบน เสียบเข้าไปตรงตัวกิ๊บล็อก แล้วออกแรงเพียงเล็กน้อย แล้วดึงออกเพียงแค่นี้กิ๊บก็จะไม่แตกหรือหักแล้วค่ะ วิธีการใส่กลับนะคะ ก็ใส่กลับเข้ารูเดิมเลย แต่ถ้าเราใส่ไม่สุดเนี่ยตัวกิ๊บล็อกจะกดไม่ได้ ให้ดันจนสุด เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่มูโก้นำมาแนะนำให้เพื่อนๆ หากเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยมีเทคนิคดีๆ ก็นำมาแชร์กันได้เลย ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ